สำหรับข้อกล่าวหาของอดีตพระอลงกตตำรวจแจ้ง 3 ข้อหานะคะก็คือทุจริตยักยอกเงินบริจาควัดพระบาทน้ำพุเข้าข่ายความผิดมาตรา 147 เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตรา 157 และฟอกเงินและสมคบกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปกระทำความผิดฟอกเงินส่วนนายเสกสรรหรือนายบีถูกดำเนินคดีฐานสนับสนุนเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์สนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและสนับสนุนการฟอกเงินค่ะ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปันแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้อธิบายถึงพฤติการที่เข้าข่ายความผิดของอดีตพระอลงกตว่าเป็นการนำเงินบริจาคไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ซึ่งจากการตรวจสอบเส้นเงินที่เกี่ยวข้องนั้นอาจจะสูงถึงหลักพันล้านบาทค่ะ
ที่มีก้อนเงินเข้ามา มากมายนะครับซึ่งนำไปใช้จ่ายอย่างอื่นไม่ทันก็มีการเอาไปซื้อที่ดิน ทำสนามฟุตบอล ลงทุนในรูปของบริษัท ที่มีทั้งกำไรและขาดทุนอะไรพวกนี้นะครับประมาณนี้คือเราดูแล้วเนี่ยมันเป็นหลักพันล้านแน่นอนนะครับเป็นหลักพันล้านขึ้นไปจะกี่พันล้านตรงนั้น เดี๋ยวขอให้ชุดสืบสวนชุดสอบสวนเขาทำงานก่อน นะครับ
ทฤษฎีสมคบคิดวงจรอาชญากรรมนี้มีมากกว่าพริกคนนี้ไหมครับ
มันก็ ผมเคยพูดแล้วว่าการบวชพระ การที่วัดเนี่ยขอ อะไร ขอบริจาค เงินบริจาคเนี่ยมันเป็นศรัทธา เมื่อศรัทธาเนี่ยมันมากเกินนะครับมันก็เกินที่ เงินที่จะไปช่วยผู้เหลือผู้ป่วยโรคเอดส์นะครับเพราะฉะนั้น การยับยั้งชั่งใจในเรื่องของการที่จะขอบริจาค ก็มันไม่ตรงกับความเป็นจริงข้อเท็จจริง มันเกินไปมันเลยทำให้ พระเนี่ยเกิดกิเลสแล้วก็เอาเงินไปใช้ในทางที่ผิด
ส่วนเรื่องของไทม์ไลน์ของอดีตพระอลงกตประเด็นบัตรประชาชนต่างๆตำรวจขอตรวจสอบเอกสารต่างๆตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันให้ละเอียดก่อนค่ะ ส่วนช่วงเวลาที่อดีตพระอลงกตหายไปนั้น อดีตพระได้ให้ข้อมูลมาแล้วแต่เจ้าหน้าที่ต้องไปเปรียบเทียบกับเอกสารพยานหลักฐานต่างๆเพื่อให้เกิดความชัดเจน และนอกจากเรื่องของการหนีทหารแล้วนะคะยังมีคดีอาญาอื่นด้วยหรือไม่ ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าขอตรวจสอบก่อนค่ะโดยจะมีการสอบปากคำญาติพี่น้องผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยส่วนถ้ามีการปลอมใบสุทธิก็เป็นความผิดทางอาญาค่ะ และจากการที่เจ้าหน้าที่ไปค้นหาหลักฐานเอกสารที่วัดก็พบบุคคลที่เกี่ยวข้องอีกเป็นจำนวนมากหลายสิบคนที่มีสถานะเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องเงินการถือครองทรัพย์การบริหารจัดการเรื่องที่ดินต่างๆที่เกี่ยวพันกับบริษัท โดยตอนนี้ภาพที่ยังเห็นอยู่เนี่ยยังเป็นกลุ่มของวัด ทั้งนี้จากการสอบปากคำอดีตพระอลงกตก็ให้การรับสารภาพแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะโดยเฉพาะข้อมูลยืนยันตัวบุคคล โดยระบุเดิมชื่อว่านายเกรียงไกรเพชรแก้วชื่อเล่นจอร์จค่ะเป็นชาวขอนแก่นเกิดปี 2503 เรียนที่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยก่อนไปเรียนปวชที่เกษตรบ้านกลางแต่ว่าไม่จบการศึกษาค่ะ ระหว่างนั้นก็ขึ้นทะเบียนอาหารกองเกินที่อำเภอเมืองขอนแก่นเอาไว้แต่ไม่ได้ไปเกณฑ์อาหารเพราะว่าช่วงปี 2524 ไปทำงานที่ประเทศมาเลเซีย โดยระบุนะคะว่าเป็นคนเขียนแบบสร้างตึกปีโตนัส แล้วก็ได้มีการออก ทางช่องทางธรรมชาติก่อนที่ปี 2529 จะกลับเข้ามาไทยผ่านช่องทางธรรมชาติเช่นกันแล้วก็มากับคณะผู้แสวงบุญเพื่อมาศึกษาพระธรรมก่อนที่จะมาบวชในปี 2529 ที่วัดลำนารายก่อนที่จะมาอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุในปี 2536 จนถึงปัจจุบันพร้อมกับเปลี่ยนชื่อเป็นนายอลงกตพลมุกเพื่อหนีทหาร ส่วนสาเหตุที่เปลี่ยนชื่อไปใช้ชื่อดังกล่าวก็เนื่องจากว่าส่วนตัว รู้จักกับนายอลงกตสมัยอยู่ที่ขอนแก่น โดยบอกว่าเป็นเพื่อนรักกันค่ะโดยที่นายอลงกตไม่ทราบว่ามีการสวมรอยใช้ชื่อรวมทั้งนายอลงกตตัวจริงก็เสียชีวิตไปแล้ว กับกรณีรายละเอียดของใบสุทธิที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนั้นก็ยอมรับว่าเป็นผู้ที่เขียนเองทั้งหมดค่ะ อันนี้ก็เป็นกรณีของอดีตพระอลงกตนะคะส่วนนายบีหรือว่าหมอบีค่ะพลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพผู้บังคับการกองปราบปรามเปิดเผยว่าจะดำเนินคดีกับหมอบีเป็นหลักในเรื่องของบัญชีใจฟ้า300ล้านบาท ที่มีวัตถุประสงค์บริจาคให้กับวัดพระบาทน้ำพุแต่ว่าถูกนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์เบื้องต้นมีการปิดบัญชีแล้วก็เปลี่ยนกลับไปเป็นบัญชีวัดแล้ว โดยหลังจากนี้ตำรวจก็จะขยายผลถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดหากพบก็จะแจ้งปปง.ให้ยึดอายัดทรัพย์ต่อไป โดยปัญหาคดีนี้ก็คือมีการโอนเงินออกจากบัญชีมาเป็นเงินสดแล้วก็ใช้จ่ายต่างๆออกไปนะคะซึ่งก็จะเป็นเงินสดทั้งหมดทำให้การตรวจสอบธุรกรรมนั้นต้องใช้เวลาค่ะ